เห็นความเท่ของเจ้า robot กันแล้วใช่ไหมคะ และนี่คือเจ้า Robotcamera กล้องวงจรปิดสำหรับคน cool ๆอย่างเรา ตัวนี้มีความละเอียดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ พร้อมแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ รองรับการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์และรองรับ micro SD ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก น้องสามารถหมุนแนวนอนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา และแนวตั้ง สี่สิบห้า องศา มีลำโพงในตัว อุปกรณ์ในกล่องก็มีสายชาร์จและอะแดปเตอร์พร้อมกับคู่มือ ไปชมฟังก์ชันการใช้งานของน้องกันเลย เห็นไหมคะทุกคนว่ากล้องเนี่ยชัดมากๆเลยค่ะ สมกับการเป็น Full เอช ดี มากๆอ่ะเรามาลองหมุนไปทิศทางรอบๆกัน ขึ้นลงซ้ายขวาแบบไม่มีสะดุดกันเลย ฟังก์ชันของน้องก็เป็นภาษาไทยใช้ง่ายแบบนี้เลยค่ะทุกคน หรืออยากดูภาพเต็มจอน้องก็ไม่ติดอ่ะขนาดภาพเต็มจอก็ยังไม่เบลอทุกคน สีก็ยังสวยภาพก็ยังคมชัด เมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหวน้องก็จะส่งการแจ้งเตือนแบบนี้ และน้องยังสามารถซูมได้ถึง สิบหก เท่า เอาแล้วก็ซูมให้ดูแบบโดนแกล้งไปเลย แล้วยังไงครับท่านผู้ชมไม่ ซี เอฟ ผมไปอยู่ด้วยไหวหรอ เรื่องเฝ้าบ้านขอให้เป็นหน้าที่ผม และท่านก็สามารถมารับผมไปอยู่ด้วยได้ที่ ตึกฟอร์จูนรัชดาชั้นสามหรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็สแกนไลน์นี้มาได้เลยฮะ
Wow!